เอาละพวกเรามาถึงแล้ว โห ดูเหมือนว่าปืนไรเฟิลที่เราทิ้งไว้จะมีประโยชน์นะเนี่ย รถคันเมื่อกี้ก็คงจะเป็นพวกปล้นของที่กำลังหลบหนีสินะ เออ น้ำลายไหล ตาแสบ อะไรอะ หิวงั้นเหรอ เออ ก็ได้ก็ได้ เอาละไปกินเลย ดีกว่าที่ต้องกลายมาเป็นอาหารให้ซอมบี้ตัวอื่นนะนะ ไปจัดการเลย เออ เงย แน่ซอยจุแซ่บๆ
แล้วก็ เมื่อนายกินเสร็จแล้วมาพบฉันที่ใต้ตึกนะ
ซอยจุ เดี๋ยว มีแจ่วไหม
<laughs>
แซ่บหลาย เออรสชาตินี่มัน แซ่บ
บ้าเอ้ยไอหลีหงลี่มัน ไม่ยับยั้งชั่งใจที่จะฆ่าใครเลยหรือไง เอ๊ะนั่นมัน นั่นพี่เสี่ยวยงนี่คราวนี้เป็นพี่เสี่ยวยงจริงๆแล้ว พี่เสี่ยวยงทางนี้ครับ ทุกคนปลอดภัยดีสินะ เสี่ยวยง มาแล้วงั้นเหรอ อืม คุณได้ปกป้องคนเหล่านี้ได้ทั้งหมดแล้วสินะครับ อืม ก็แน่นอนอยู่แล้วและขอขอบคุณปืนไรเฟิลของนายนะพี่เสี่ยวหยง ก่อนที่ฉันจะเกษียณน่ะฉันน่ะเป็นมือปืนผู้เชี่ยวชาญที่มีปืนไรเฟิลเลยนะ พูดง่ายๆฉันก็คือมืออาชีพของปืนไรเฟิลเลยยังไงล่ะ เออนั่นเสียงอะไรนะ นั่นมัน ตึก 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 เฮ้ยนั่นมันออกไปเลยนะไอ้ซอมบี้ถอยออกมาเสี่ยวหยงฉันจะฆ่ามัน ใจเย็นๆพี่ชายตัวนั้นเป็นหนึ่งในพวกเรานะ อะไรนะ เป็นพวกเราอย่างนั้นเหรอ ยังมีอีกนะกินเลยสิ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยพี่เสี่ยวหยงคุยกับซอมบี้ได้อย่างนั้นเหรอ เขาไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดามันซับซ้อนน่ะขึ้นรถบัสก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลัง กินข้าวเร็วๆล่ะแล้วกลับมาที่รถบัสนะฉันจะรอที่รถ โอเค อืมแซ่บเมนูวันนี้แซ่บหลาย โอ้ทุกคนรอฉันหมดเลยอย่างนั้นเหรอ เออ บ้าน่ะเขาใส่หน้ากากด้วยตัวเองจริงๆเหรอเนี่ย หน้ากากงั้นเหรอระวังนะถ้าเขาได้ยินเขาอาจจะตีนายก็ได้นะ แต่ว่าเขาค่อนข้างเท่เลยฮะ นั่น คำนั้นน่ะนายพูดให้เขาได้ยินได้นะ เอ มาเร็วใช้ได้เลยนะ กินอิ่มแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ รถบัสมันเอียงนิดหน่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยกุญแจ กุญแจ เอ๊ะ นี่ นี่นาย สามารถพูดได้แล้วงั้นเหรอ เฮ้ยกุญแจ กุญแจ หลังจากกินศพไปหกศพเฉินชงในฐานะซอมบี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มวิวัฒนาการต่อไปสินะ เราจำเป็นต้องรีบกลับไปที่ฐานและเปลี่ยนคะแนนพวกนี้ให้เป็นพลังของเรา มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เอาละจับแน่นๆนะ เรากำลังจะไปแล้ว เหลือเชื่อเลย นี่เขาเป็นซอมบี้จริงๆเหรอเนี่ย ณที่ทางใต้ของเมือง ฮึฉันว่าแล้วไอ้หมอนี่มันทำอะไรไม่ได้เลย เออบอสหลิน บอสหลิน ไม่ใช่ความผิดของฉันจริงๆนะ คนพวกนั้นเขามีปืนไรเฟิลอะไรนะ ไร้สาระสิ้นดี ตำรวจอีกแค่คนเดียวกับเมืองเล็กๆ เขาจะมีปืนไรเฟิลได้ยังไง คุณคิดว่าฉันเป็นคนโง่อย่างนั้นเหรอ เออเปล่านะครับมันเป็นเรื่องจริง ถ้าคุณไม่เชื่อฉันส่งคนไปตรวจสอบสิ เฮ้ยโอ้ยเตะทำไมเนี่ย ฮึโง่เอ้ย เฮ้ย มีหนำซ้ำยังโดนเตะอีกกู ฮึ ฉันเบื่อไอ้โง่นี่ มันไร้ประโยชน์ ไอ้โง่นี่เนี่ย มันไร้ประโยชน์มาสักพักแล้ว ฉันอาจจะ ก็นะ เนื่องจากคนของเขาได้รับความสูญเสียอย่างหนัก เราจึงสามารถ ฆ่าเขาได้ยังไงล่ะ โอ้ยโอ้ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันรู้นะว่านายคิดอะไร นายแค่จ้องจะเล่นผู้หญิงที่อยู่ใกล้เขาละสิท่า เฮ้ย ซู อย่าพูดอย่างนั้นนะ ไม่ใช่หรอก ก็นะ แบ่งปันกันซิคิดว่าเธอเป็นทรัพย์สินที่แบ่งปันกันได้ก็พอแล้วล่ะ เฮ้ย อย่ารีบร้อนไปใคร ให้ฉันหาโอกาสก่อนเถอะ อึก ฉันได้ยินหมดแล้วนะ เฮ้ย ไอ้พวกสารเลว จะหักหลังฉันอย่างนั้นเหรอ ณที่วิลล่า บ้าเอ้ย เออเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่าสามี ใจเย็นก่อนสิ
เรา เราต้องรีบเก็บข้าวของซะ เราจะออกไปจากที่นี่
อะไรนะ เราจะออกไปจากที่นี่งั้นเหรอ
ใช่ ที่นี่มันไม่ปลอดภัยในระยะยาว เราต้องวางแผนล่วงหน้าแล้ว สิงจือ สิงจือวันนี้ ครับ บอส ผมมาแล้วครับ อืม รวบรวมพี่น้องที่เหลือไว้ เที่ยงคืน เราจะออกเดินทางกัน เราจะออกไปจากที่นี่ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว
ออกไปจากที่นี่งั้นเหรอ
ภาพตัดมาที่ฐานทัพของเจียงเสี่ยวหยง ว้าว ที่นี่มันมโหฬารมากเลย แม่เจ้า นี่คือป้อมปราสาทแห่งวันสิ้นโลกจริงๆ
ภารกิจคัดเลือกผู้รอดชีวิตเสร็จสิ้น ผู้รอดชีวิตจากสวนลองเชียน แปดทับห้า เกินเป้าหมาย รางวัล ยี่สิบห้า แต้ม รางวัลโบนัส ห้า คะแนน คุณมี หกสิบหก คะแนน
โห เกินเป้าหมายมีโบนัสด้วยสินะ เฉินชง พรุ่งนี้คุณจะไปเขตใต้กับผมนะ เออ อะไรนะ ไปเขตใต้งั้นเหรอ ไปทำอะไร พอดีผมมีความแค้นนะครับ ความแค้นที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขทางใต้ ผมต้องกลับไปอยู่ร่วมกับคนพวกนั้นที่บูชุยวิลล่านะ
กล่องเสบียงไฮเทคเลเวลสอง ห้าสิบ คะแนน การ refresh ด้วยตนเอง สี่ คะแนน
มาเช็คของก่อนไปแล้วกันนะ งั้นก็เลือกอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเลเวลสอง
ลังใส่อุปกรณ์ไฮเทคเลเวลสองสำเร็จแล้ว หัก ห้าสิบ คะแนน point ที่เหลือ สิบหก แต้ม
เอาละ อย่าทำให้ฉันผิดหวังก็แล้วกัน
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้นะครับเราก็ดำเนินในเรื่องมาถึงตอนที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนเดิมนะครับมังงะเรื่องนี้นะครับผมใครที่รับชมตอนนี้อยู่ใครที่ตามเรื่องนี้อยู่ใครที่กำลังรับชมเรื่องนี้อยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะเพื่อเป็นใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับผมที่สำคัญใครที่อยากอ่านก่อนใครเหมือนเดิมนะครับไม่มีนะครับผมก็ กดไลค์ให้ผมนั่นเองเนี่ย กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ผมนั่นเองเพราะว่าผมนั้นแปลเองนะครับใครที่จะอ่านก่อนใครไม่มีหรอกนะครับรอชมได้เลยเพราะว่าผมก็ทำชนจีนตลอดนะครับสำหรับเรื่องนี้ถือว่าเรื่องนั้นไหนที่ผมแปลเองนะครับชนจีนตลอดเลยนะครับผมเอาแล้วครับผมก็เหมือนเดิมนะผมกดไลค์ผมเยอะๆด้วยนะเพื่อใจให้ผมนั่นเองนะเพื่อใจให้ผมได้แปลมังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ